สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile TH อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราจะมาทำในเรื่องของการแลกตัวนักเตะนะครับ สายฟรีอยู่ยังไงถึงจะได้โรนัลโดเมสซี่นะครับผม ก็วันนี้เรามาเจาะลึกใน Fall Festival กันเลยนะครับ ในเรื่องของการเก็บคะแนนนะครับผม เราไปดูที่ main ก่อนนะครับผม ตรงนี้ฮะ นี่เลยครับผม เนื่องจากว่าโรนัลโดกับเมสซี่เนี่ยจะต้องใช้ Top Transfer Point เนี่ย 65,000 คะแนนนะครับผม ซึ่งเราคำนวณมาแล้วนะครับของแฟรงกินนะครับผม เขาคำนวณมาให้อย่างนี้ฮะ ตรงนี้เลยครับผม Daily Pass นะครับ 42 วันเนี่ย เราจะได้ประมาณ 57,750 แต้มนะครับผม ก็ในส่วนนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่วันละ 1,375 นะครับผม เป็นเวลา 42 วันนะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ทีนี้เรื่องที่ 2 ก็จะอยู่ใน Milestone นะครับ Milestone 4,200 Milestone อยู่ตรงนี้ครับ Transfer Window นะครับผม หรือเรียกสั้นๆ ตามที่เราคุ้นๆกันก็คือ Milestone นั่นเองนะฮะ จะอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้ 1,200 แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีก 3,000 นะฮะ รวมเป็น 4,200 ตามที่แฟรงกินเขาคำนวณไว้นั่นเองนะฮะ ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ DOTD นะครับผม Day of the Dead นะครับ ในนี้จะมีอีก 5,000 ซ่อนอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังเปิดดูไม่ได้นะครับ ก็มีอีก 5,000 นะฮะ อันที่ 4 นะครับผม ก็คือ Free Pass นั่นเอง 4,500 นะครับผม Free Pass อยู่ตรงไหนนะฮะ ก็คือตรงนี้เลยครับผม Top Transfer Pass นั่นเองนะครับผม อันแรก 1,000 นะครับ อันที่ 2 อีก 2,000 เนาะ ก็จะเป็น 3,000 นะครับ อันที่ 3 ก็จะเป็นอีก 1,500 ก็เป็น 4,500 นั่นเองนะฮะ สายฟรีเราก็จะได้ 4,500 นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยสายฟรีนะครับ ก็จะได้คะแนนอยู่ที่สูงสุดนะครับ 71,450 แต้มนะครับผม ทีนี้วิธีการที่เราจะได้โรนัลโดเมสซี่นะฮะ มีง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ 1 ก็คือเราจะต้องเลือกลีกอะไรสักอย่างนะครับ เป็นลีกหลักนะครับ ลีกเดียวเท่านั้นนะครับผม อันนี้คือสำหรับสายฟรีนะฮะ ลีกเดียวเท่านั้นนะครับ ผมยกตัวอย่างให้เป็นพรีเมียร์ลีกแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเก็บในส่วนของพรีเมียร์ลีกอยู่นะครับ หลักการก็คือให้เก็บเส้นทางดังต่อไปนี้เลยนะครับผม เก็บตัว 98 นะครับ 2 ตัวนะครับผม เก็บตัว 102 2 ตัวนะครับ เก็บตัว 105 2 ตัวเช่นกันนะครับผม แล้วก็เก็บตัว 109 เนี่ย 2 ตัวนะครับผม ห้ามไปจากนี้นะครับผม เป็นอันว่าเก็บเท่านี้นะครับ เราจะต้องใช้คะแนนอยู่ที่ 1,720 นะครับ ซึ่งสายฟรีได้ 17,450 ดังนั้น ก็เป็นข้อแนะนำว่าอาจจะต้องเติมอีกสักใช้เพชรนะครับ 2,500 นะช่วงระหว่างนี้นะครับ ใน 42 วันนี้ขอให้เราเก็บเพชรให้ได้ 2,500 เพชรนะครับผมก็จะได้ทุกตัวนะครับ สาเหตุที่เราจำเป็นจะต้องเอาทุกตัวเพราะอย่างนี้ครับ ตรงนี้นะฮะ ตัวนี้ใช้ในเรื่องของ Premier League Contract เนี่ย 1,650 นะครับผม ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาคำนวณดูนะครับทำไมจะต้องเอานักเตะทุกตัวนั่นเองนะฮะ ตัว 98 นะครับ เขาจะให้ Premier League Contract 100 นะครับ ซึ่งรวมข้างล่างก็จะเป็น 200 นะ แล้วก็ตัว 102 อีก 125 ก็เป็น 300 250 บวก 200 ก็เป็น 450 แล้วใช่ไหมครับผม 450 นะครับ แล้วก็มาบวกอีก 300 นะครับ อันนี้ 150 2 ตัว ก็เป็น 300 บวก 400 750 แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวละ 500 นะครับ ก็คือเป็น 1,750 นั่นเองนะฮะ ดังนั้นนะฮะจะบอกว่าสายฟรีนะครับ ได้ OO 111 แล้วก็ OO 110 นะครับผม ได้แน่นอนชัวร์ๆเลยนะฮะ แถมได้โรนัลโดด้วยนะครับผม ทีนี้ในเรื่องของการแลกตัวนี้นะครับ มันก็จะมีสอดไส้ในอีกเหมือนกันนะฮะ ก็คือในฟีฟ่าตัวนี้นะครับ ก็จะมี Ultimate Transfer Point อีกนะครับ 300 ในส่วนของ Overall 110 ก็ได้อีก 200 พูดง่ายๆว่าสายฟรีเนี่ยได้ Ultimate Transfer เนี่ย 500 มาแล้วนะครับ เพื่อที่จะมาเปิดนะครับในอีก 28 วันข้างหน้า ที่ตรง Ultimate Transfer นี้นะครับผม ซึ่งเชื่อว่านะครับ Ultimate Transfer นี้นะครับ ก็มีตั้งแต่ 500 ขึ้นไปนะฮะ ตาม Overall ของ Ultimate นั้นๆ นั่นเองนะครับผม สายฟรีเราอยู่ได้นะฮะ อยู่ได้ด้วยโรนัลโด เมสซี่ และก็นักเตะตัวดังๆ อีกมากมายเลยนะครับ ตอนนี้เราก็แค่เลือกนะครับในลีกที่เราชอบนั่นเองนะฮะ ใครสายไหนก็เลือกได้เลยนะครับผม ส่วนในเรื่องของ SBC นะครับ ทราบแล้วว่าวิธีการทำยังไงนะฮะ ทีนี้อยากจะขอรูปนะครับ เป็นตัวอย่างให้ดูว่าโคนาเต้เนี่ยเขาแลกยังไงนะฮะเดี๋ยวพี่มีรูปให้ดูนะฮะ ในเพจนะครับผมก็ประมาณนี้ฮะ ก็คือมีในเรื่องของ Top Transfer 4 ตัวนะฮะ อันนี้ทีมนี้เขาเลือกอยู่ที่ 4 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ที่เหลือนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม ยังไงก็ได้ขอให้อยู่คนละลีกนะฮะ อย่างน้อยๆเนี่ย4ลีกนะครับผม แล้วก็รวมคะแนน overall มากกว่า 104 ขึ้นไปนะครับ บางคนก็ประมาณนี้ครับผม